สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากแคนาดานะคะ วันนี้มาคุยกันค่ะ ว่าการเป็นเมียฝรั่งแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้มุมมองของคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงเนาะแต่สำหรับ Yuree เนี่ยที่ได้ใช้ชีวิตเป็นเมียฝรั่งอยู่ที่เนี่ยก็คือหกปีแล้ว แต่อาศัยอยู่แคนาดาเนี่ยนะคะเจ็ดปีกว่าเจ็ดปีนะคะเจ็ดปีครึ่งอะนะคะ แล้วก็จะมาแบบมาทำงานอะนะคะมาทำงานจนกระทั่งได้ทำงานได้ประมาณปีครึ่ง ก็ได้เจอสามีนะคะ ก็ได้แต่งงาน แล้วก็มาเป็นได้สามีเป็นคนแคนาเดียนอยู่ที่นี่ก็คือหกปีแล้ว ทีนี้จากที่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เจ็ดปีครึ่ง แล้วก็แต่งงานกับชาวชาวแคนาเดียนหกปีเนี่ย คือมันเป็นยังไงนะคะที่ที่ตัวเองได้สัมผัสมานะคะ ก็คือเรื่องเรื่องความเป็นอยู่สภาพอากาศแล้วกันอันอันดับแรกนะคะ คือเราเคยอยู่เมืองไทยที่อากาศร้อนๆนะคะ ร้อนมาก เจอแดดก็จะหลบแดดนะคะ คือมันไม่ไหวแต่การที่จะเจอแดดแล้ว แล้วก็อยู่กลางแดดเงี้ยเราเราเราหลบแดดเราอยู่เมืองไทยเราหลบแดด แต่อยู่ที่นี่นะคะ พอเราเจอแดด เราอยากออกมา อยากอยากออกมาผิงแดดมามาอาบแดดอะไรเหมือนที่ฝรั่งเขาชอบนะคะ เราถึงเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเจอแดดเขาถึงดีใจ เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หกปีอ่ะเราเลยก็รู้ละว่า เมื่อเจอแดดปุ๊บเนี่ยโอ้โหเราดีใจ ทุกคนดีใจอยากใช้ชีวิตข้างนอกนะคะ เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยอากาศมันหนาวนะคะ อากาศหนาวหนาวจริง ๆ ติดลบสามสิบสี่สิบเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามเดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนธันวาธันวามกรากุมภานี่คือสามเดือนเลย ก่อนก่อนที่จะหนาวติดลบมากๆเนี่ยมันก็หนาวหนาวเลขตัวเดียวนะคะ หนาวหนาวแบบก็คือหนาวของเราอะนะคะ ประมาณสามเดือนก่อนหน้านั้นก็คือ fall กับ spring เนี่ยนะคะ ก็ตีไปแล้วเก้าเดือนนะคะ ก็คือ fall เนี่ยสามเดือนนะคะหน้าหนาวสุดๆก็คือ winter นี่คือสามเดือนแล้วก็สปริงอีกสามเดือนนะคะเนี่ยเก้าเดือนละนะคะ ร้อนจริงๆ summer คือสามเดือน ทีนี้เอาเอาเอาง่ายๆถ้าถ้าถ้าเป็น summer จริงๆ ร้อนจริงๆก็คือเดือนเดียวที่แบบร้อนร้อนเต็มที่เลยสามสิบสามเอ็ดสามสองเนี่ยยังไม่เคยเจอสามห้านะคะ เจอแต่สามสิบสามเอ็ดนะคะ มันก็ร้อนแต่ร้อนร้อนก็คือร้อนร้อนร้อนของเขาในแดดมันแรงนะคะ แล้วก็มีลมนะคะ เนี่ยตอนเนี้ยที่นั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยนะคะ วันเนี้ย มันมันยังไม่ได้ร้อนมาก อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ด องศา มีแดดนะคะ แล้วมานั่งอยู่หลังบ้านนะคะ แล้วก็มีลมแรง คือที่วินิเพกที่เมืองที่วีอยู่เนี่ย ลมจะแรงมากนะคะ แดดก็แรงมากไปนะคะ ที่ที่ว่าทำไมฝรั่งถึงชอบชอบแดดก็เพราะว่าเนี่ยเขาไม่ค่อยได้เจอ แล้วทำยังไงเมื่อช่วงที่ไม่ค่อยได้เจอแดด แล้วก็ไม่ได้ออกนอกบ้าน ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรนอกบ้านเหมือนตอนช่วงซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เอ่ออยู่แต่ในบ้านกัน ทีนี้ คนที่นี่มันก็จะตัวซีดนะคะ <laughs> แล้วก็ถ้าไปถ้าไปทักใครว่าตัวขาวตัวซีดเขาจะโกรธมาก เขาจะชอบสีผิวแบบเราเนี้ยสีแทนนี่เขาชอบนะคะ คือเขาจะกินเขาจะกินวิตามินกันนะคะ คือตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสามีให้กินวิตามินเยอะจังเลยนะคะ ตัวหลักๆเลยที่กินประจำ นะคะ ตัววิตามินเอ่อวิตามินดีกับวิตามินซี เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไง มันมันมีสี่ฤดูอากาศมันเปลี่ยนงั้นคนก็จะเป็นหวัดบ่อยนะคะ ก็กินวิตามินซีเนี่ยประจำทุกวันกับวิตามินดีนะคะ วิตามินดีก็คือเอ่อเอ่อต้องได้รับจากแสงแดดนะเนาะ ทีนี้อยู่ที่นี่มันไม่ค่อยได้รับแสงแดดไงเลยวิตามินวิตามินสองตัวนี้ก็คือเป็นตัวช่วยดีดีมากนะคะ มาแรกๆก็คือ ครูเป็นหวัดบ่อย สภาพอากาศเราเราเราไม่ชินนะเนาะ เราเคยอยู่เมืองร้อนเนี่ย สภาพอากาศไม่ชินเราก็จะเราก็จะเป็นหวัดบ่อยทีนี้พอกินไปอยู่ไปสักพักเออดีขึ้นไม่ค่อยเป็นอะไรละนะคะ อ่าทีนี้ เอ่อตรงเนี้ยอากาศตรงเนี้ยนะคะ ไม่ได้เลยนะ ถ้าอยู่ที่เนี่ย อากาศประมาณเนี้ยก็คือเนี่ย ยู วี เนี่ยประมาณเอ่อปานกลางเนี่ยคือค่อนข้างสูงเนี่ย ทำงานยุรีทำงาน daycare ทำงานกับเด็ก เด็กอาจจะต้องออกมาเล่นข้างนอกทุกวัน ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ถ้าหนาวมากๆก็จะออกมาประมาณสิบนาที แต่ถ้าก็หนาวไม่เยอะก็ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนอย่างเงี้ยที่มีแดดอากาศดีๆเนี่ยก็จะชอบถ้ามีแดดโอ้โหออกมาเป็นชั่วโมงเลย คือเขาเน้นที่จะให้เด็ก เล่นข้างนอก หรือมีกิจกรรมข้างนอกเยอะๆนะคะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจโอ้เราออกมาข้างนอกตอนหน้าหนาวเราทำยังไงเราเราหนาวเราทนไม่ได้ ทีนี้ ก็ค้นหาไปเรื่อยๆมันจะมีเสื้อ snow pants กางเกงกางเกง snow pants นะคะ snow pants เด็กเขาก็จะมีก็จะมีชุดของเขาตามฤดูกาลเลยที่เนี่ยนะคะ อย่างฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะมี snow snow suit ก็จะเป็นแบบ ป้องกันความหนาวมันจะบุขนบุอะไรเต็มที่ของเด็กแล้วก็มี เป็นเป็นชุดแล้วก็มีเสื้ออย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นฤดูฝนฤดู spring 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 เนี่ยมันจะฝนตกใช่ไหมคะฝนตกเนี่ยเขาก็จะมี buddy body เนี่ยไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ก็คือเป็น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 เหมือนชุด ผ้าล่มอ่ะ ที่เขาเอาไว้ให้เด็กใส่คลุมเวลาเด็ก แล้วก็รองเท้าบูท เวลาเด็กเด็กเล่นข้างนอกเนี่ยจะเล่นเปียกเล่นอะไรยังไงเขาก็ไม่ห้ามเขาก็ให้เด็กเล่น นะคะให้เด็กเล่นอันเนี้ยเขาก็จะมีตามฤดูกาลแต่ เขาจะให้เช็คอากาศทุกวันเลยว่า วันนี้ ยู วี เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ออกมาข้างนอกเด็กจะต้องทา sunscreen อย่างเงี้ยเขาจะมี sunscreen นะคะมีมีมีทา sunscreen ทั้งแขนและหน้าอะไรเงี้ยทุกวันนะคะ เออ คือคือตอนแรกเราอยู่โอ้โหอากาศแบบนี้เราจะอยู่ได้ไหมยังไงอ๋อพออยู่อยู่ไปเราก็เริ่มชินนะคะนี่อยู่ปีที่หกละนะคะ เข้าเอ่อเข้าเข้าปีที่หกเนี่ยเนี่ยเนี่ยสภาพอากาศที่นี่จะเป็นอย่างนี้ แต่แต่ขอโทษทีบางวันนะบางวันนะหลายฤดูมากเช้ากลางคืนก็คือหนาวพอเช้ามาก็คือเย็นเย็น พอบ่ายมาร้อน นะคะพอบ่ายมาร้อนพอพอพอสักประมาณสองสามทุ่มอย่างเงี้ยเอา หนาวขึ้นมาอีกแล้วเงี้ยนะคะบางทีฝนตกอยู่ดีๆสุดๆนี่จะพูดให้ฟังคือคือลี่เนี่ยทำงาน daycare อยู่ใกล้บ้านใช่ไหมคะก็พอพักกลางวันเนี่ยก็จะเดินกลับมากินข้าวที่บ้านทีนี้ สามีเนี่ยก็ซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้ ก็ที่จริงเดินไปก็คือสามนาทีก็ได้นะคะทีนี้เขาก็เขาก็อยากเขาก็อยาก ให้เราสบายก็ได้จริงๆอ่ะเราเดินได้นะคะแต่ถ้าขับรถไปก็หนึ่งนาทีถึงเนี่ย เขาก็ซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้ตอนวันวันเกิดเขาก็ซื้อให้นี้เราก็ขับไปเช้ามันก็เย็นๆนะคะมันก็มันมันครึ้มๆอะวันนั้นอะเราก็ขับรถสกูตเตอร์ไปพอพอกลางวันมากินข้าวนะคะ ก็กลับ ขับสกูตเตอร์กลับบ้านมากินข้าวนี่แหละ เออเราก็เห็นแล้วว่าเออมันเมฆครึ้มๆนะเหมือนฝนจะตกเราไม่เอาสกูตเตอร์ไปดีกว่าเรา มันเป็นระบบไฟฟ้าเนาะช็อตเออกลัวมันช็อตอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวถ้าถ้าเลิกงาน กลับบ้านเนี่ยฝนมันจะตกเราก็จะได้เอ่อไม่ต้องขับสกูตเตอร์กลับบ้านถ้าเดินเอาไม่เป็นปัญหาเดินได้อะไรเงี้ย เออ <laughs> พอเดินไปกินข้าวสิบสิบเอ็ดโมงเนาะ จริงพักสิบโมง สิบเอ็ดโมงเสร็จแล้วก็กลับเดินกลับไปทำงานทีนี้เราก็เห็นว่ามันไม่ตกหรอกฝนนะก็เดินไปได้ประมาณครึ่งทางยังไม่ถึง daycare ได้ประมาณสนามเด็กเล่นจากบ้านไปแค่นาทีเดียว เออแล้วก็แบบแป๊บ มันตกมาแบบทันทีอะ มาทันทีแบบปุ๊บภาษาไทยก็เรียกว่าฝนไล่ช้างอะนะตกมาปุ๊บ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 หนึ่งนาทีอ่ะพอเดินถึง daycare หยุด เปียกหมดเลยทุกคน เปียกหมดเลยเพราะว่าแต่แต่เสื้อเนี่ยไม่เปียกเพราะว่าเสื้อเนี่ย เราใส่เสื้อเราใส่เสื้อแบบเขาเรียกว่าสเวตเตอร์กันฝนนะนะเออแต่กางเกงอะเปียกหัวหน้าเห็นหัวหน้าหัวเราะบอกเธอเธอกลับไปเอาชุดมาเปลี่ยนไปไม่ได้แล้วเธอทำงานไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยมันหนาวกลัวเนี่ยมันเล่าให้ฟังว่าเออนี่แหละมันก็จะเป็นหลายๆฤดูในวันในหนึ่งวันเลยนะคะอ่าอย่างเงี้ยวันนี้อากาศดีนะคะดีมากก็เลยมานั่งคุยนั่งเมาส์อ่าให้ฟังว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นเมียฝรั่งแก อากาศนี่คือสำคัญมากกับคนที่นี่นะคะคนที่นี่เขาจะชอบมากเรื่องอ่า เอ่อเวลามาใช้ชีวิต ข้างนอกเวลาหน้าหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยเออเราถึงเราถึงเข้าใจเราเออจริงว่ะ เราอยู่เราก็พอหน้าร้อนปุ๊บเรามานั่งห้องซันรูมเรามานั่งข้างนอกเรามีความรู้สึกเออมันมัน feel มันดีอ่ะซึ่งนุรีเนี่ยเป็นคนที่ชอบชอบนั่ง ข้างนอกนั่งนั่งอยู่ข้างนอกเพราะเราอยู่บ้านเมืองไทยเนี่ย คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยทำความสะอาดบ้านเสร็จอะไรเสร็จจะนั่งอยู่หน้าบ้านนั่งดื่มกาแฟนั่ง ชมวิวหน้าบ้านไปตอนอยู่ตอนอยู่เมืองไทยอะนะแต่พอมาที่นี่ปุ๊บ เรามีเวลาได้มานั่งข้างนอกเนี่ย แค่สองสามเดือนเองนะคะได้ใส่เสื้อแขนสั้นแขนกุด ได้ใส่กางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยนะคะ มันก็แค่ระยะเวลาสั้นๆนะคะเพราะว่า มันหนาว มันหนาวมาสักเก้าเดือน ทีนี้ความที่แบบคนที่เนี่ยนะคะมันหนาวแล้วอยู่แต่ในบ้านแล้วก็เสื้อเสื้อผ้ากับแขนยาวกางเกงขายาวมาตลอด พอ summer ปุ๊บ นะคะพอเจอแดดเนี่ยตอนไหนเขาดูอากาศเนี่ยอากาศเขาแม่นมากที่เนี่ยนะคะพอดูอากาศว่าเออวันนี้ร้อนนะเขาก็ใส่กางเกงขาสั้นไปทำงานกันได้ซึ่งที่เนี่ยนะคะเขาเขาไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ถ้าเกิด ไปทำงานเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นได้แต่ไม่ใช่ว่าสั้นสั้นมากๆจนกระทั่งเห็นก้นเนี่ยไม่ได้หรือโชว์ ใส่เสื้อเดี่ยวใส่เกาะอกโชว์พุงเนี่ยไม่ได้แต่ใส่แขนสั้นได้ นะคะใส่แขนกุดได้ ใส่กางเกงขาสั้นได้ที่มันไม่ไม่สั้นนะไม่แนบเนื้อมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะเรื่องอากาศนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น ช่วงเนี้ย summer เนี่ยมันจะมืดช้าสามทุ่มครึ่งนะคะสี่ทุ่มเนี่ยถึงจะมืดนะคะเช้ามาตีห้าครึ่งก็สว่างแล้ว แต่ถ้าเป็นช่วง หน้าหนาว นะคะมันจะมืดแล้วก็หนาว สามีจะไปส่งแล้วก็ไปรับ เขาเขามีเขาบอกว่ามัน จริงเราเดินไปก็ได้แต่เขาบอกว่าไม่ได้มันหนาวมากแล้วมันมันก็มืดด้วย มันไม่ปลอดภัยแต่จริงๆแถวบ้านยุรีอ่ะมันปลอดภัยนะคะไม่อันตรายอะไรหรอกแต่แถวอื่นอ่ะเราก็ไม่รู้เนาะอันอันตรายแหละในในในเมืองใน downtown อะไรเงี้ยมันอันตรายแหละ เนี่ยก็เลยมาเล่าอากาศนะคะเรื่องอาหารนะคะเรื่องอาหารเนี่ยไม่เป็นปัญหาเพราะยุรีเป็นคนที่ทำอาหารเป็นอยู่แล้วเพราะว่าอยู่เมืองไทยนะคะเคยเป็นครูสอนสอนทำอาหารน่ะนะคะแล้วก็เคยเป็นครูโรงเรียนประถม นะคะ มายี่สิบกว่าปีเงี้ยเราเราทำอาหารเป็นฉะนั้นเรื่องอาหารเนี่ยไม่เป็นปัญหา ก็สามารถอยากกินอะไรอยากอาหารไทยอย่างเงี้ยถ้า ประมาณสามเดือนนะคะก็จะไปร้านเอเชียครั้งหนึ่งก็จะซื้อมาทีเดียว กินส้มตำหรือจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือจะกินอะไรที่เราอยากกินเนี่ยอย่างวันนี้ก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงกินนะคะ อ่าแล้วก็ได้กินก็หายอยากไปเนี่ยนะคะเรื่องอาหารไม่ได้เป็นปัญหาสมัยก่อนน่ะเมื่อสิบ ยี่สิบปีที่แล้วพี่สาวนะคะเขาก็ได้สามีเป็นคน แคนาเดียนที่โตลอนโตนะคะก็เคยมาเคยมาอยู่ปีหนึ่งพี่สาวเนี่ย กับมาอยู่แล้วจนกระทั่งเจอพี่เขยเนี่ยเขาก็ช่วงนั้นนะยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย อาหารไทยนี่มันหายากมากไม่ค่อยมีร้านอาหารไทยก็น้อยอ่า อินกิเดียนหรือว่าวัตถุดิบในการที่จะทำอาหารก็ไม่ค่อยมีนะคะก็หายากไม่เหมือนสมัยนี้นะคะตอนนี้นะคะอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากมีมีทุกที่มีทุกเมืองร้านอาหารไทยก็มีเยอะ วัตถุดิบในการทำอาหารไทยก็มีเยอะเพราะก็ส่งมาจากเมืองไทยนะคะข้าวคือมีหมดนะคะ เนี่ยนะคะเรื่องอาหารนี่เป็นเป็นเป็นปัญหาแต่ถ้าอยู่เมืองไทยอ่ะเราอยากกินอะไรทำอะไรอย่างไงมันก็ออกไปซื้อได้เลยใช่ไหมอย่างอาหารเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนที่ทำเป็นแล้วกินง่ายไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่เรื่องอาหารไม่ค่อยเท่าไหร่กับ กับไม่เรื่องมากกับอาหารเท่าไหร่นะคะก็กินได้ อันนี้นี่เรื่องสองเรื่องแล้วเนาะเรื่องอาหารอ่ะเรื่องอากาศนะคะแล้วก็การปรับตัวนะคะกับ สามีชาวต่างชาติ คือไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่เพราะว่า เราเราต่างคนมีอายุ อายุเยอะแล้วไม่ใช่ไม่ใช่คู่ คู่ผัวเมียที่อายุยังน้อยนะคะ ก็สามีก็หกสิบกว่าอายุเด็กก็ห้าสิบกว่าแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ผ่านชีวิตคู่มาแล้วทั้งคู่นะคะก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ก็มีก็มีงอนกันบ้างเล็กๆน้อยๆเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้บ่อยมากก็สามารถปรับตัวเข้าหากันได้เพราะว่า เราเราเคยผ่านชีวิตคู่มาแล้วกันทั้งคู่เงี้ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายอ่าอันนี้เรื่องค่าใช้จ่าย คือเราต้องตกลงกันก่อนว่าเรามาอยู่แต่งงานกับเขาเนี่ยนะคะเราต้องพูดว่า เราต้องยังไงแบบไหนอย่าง อย่างยุรีเนี่ยนะคะตกลงกันแล้วว่าเราจะเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันห้าสิบ ห้าสิบก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ เขาก็ เขาก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านหมดเลยนะคะ เราไม่ได้จ่ายอะไรเลยอะ จะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าเดินทางไปไหนมาไหนหรือจะไปไหนด้วยกันสองคนเนี่ยเขาก็จะเป็นคนจ่ายหมดเราไม่เราไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะคะ เงินที่เราหาได้จากการทำงาน เราเขาก็ไม่แตะ เราก็ เก็บอย่างเดียวเหลือเราจะอยากได้อะไรยังไงเราจะซื้อเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเครื่องสำอางเราก็ใช้เงินของเรานี่แหละซื้อนะคะ อ่าอันนี้ คู่ของยุรีนะคะแต่คู่ของคนอื่นน่ะไม่รู้เหมือนกันแต่เคยได้ยินมาว่า ส่วนมากฝรั่งเนี่ยเขาจะแชร์แชร์ค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยคนละครึ่งนะคะจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่า อยู่ค่ากินค่าประกันบ้านอะไรเงี้ยเขาจะแชร์กันคนละครึ่งอะไรเงี้ย แต่อย่างของลีเนี่ยไม่ไม่ได้จ่ายอะไรเลยเขาจ่ายให้หมดเลยนะคะ เงินเราที่หามาได้เขาก็ไม่ยุ่งนะคะ ส่วนที่เราอยากได้อะไรเรายังเราอะไรเงี้ยก็บอกเขาเขาก็ให้นะไม่ไม่ไม่เคยที่ว่าจะปฏิเสธแล้วเราก็ให้ทุกเดือนไหมก็ให้ให้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยขอเป็นความลับไม่บอกว่าให้เท่าไหร่นะคะ อันนี้อยู่ที่แต่ละคู่เขาตกลงกันนะคะ แล้วแต่ว่าคนคนนั้นอ่ะเขาจะเจอคน คู่ที่ที่ที่เป็นยังไงนะคะบางคนโชคดีก็เจอคู่ที่ดีและก็สามีรวย หรือบางคนก็เจอสามีที่ไม่ใช่ว่าไม่ได้ว่าเขาว่าจนนะมันก็มันก็ไม่ได้ดีมากก็ต้องทำมาหากินช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่าใช้จ่ายในบ้านช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างลีน่าก็ถือว่าโชคดีแหละที่ที่เจอเขาแล้ว เขาไม่ให้เราจ่ายอะไรเลยเขาจัดการหมดนะคะ เขาทำงานอะไรเขาก็เป็นเจ้าของบริษัทนะคะจะเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับ อินชวรันก็คือทางด้านการเงินประกันชีวิตอะไรเงี้ยเขาทำธุรกิจด้านนี้นะคะ อย่างเราเนี่ยเราก็ทำงาน daycare นะคะ เขา เขาอายไหมที่ มีเมียเป็นคนไทยแล้วทำงาน อย่างเงี้ยทำงาน daycare หรือทำงานที่มัน ฝรั่งเขาก็ทำนะแต่ทีนี้มันก็ ก็แล้วแต่คนเนาะบางคนบอก อายไหม สามีอายไหมที่ ภรรยาทำงานแบบนี้อย่างเงี้ยบางคนทำงานร้านอาหารบางคนทำงาน นวดทำความสะอาดเงี้ย คนที่นี่เขาไม่ดูถูกกันค่ะ ทำงานอะไรนะคะแต่อย่างนุรีเนี่ยนุรีก็เคยทำมาก่อนแต่งงานกับเขาก็ทำงานฟาร์มนะคะทำงานฟาร์มเห็ด พอมาอยู่กับเขาก็ทำงานร้านอาหารอยู่ปีนึงแล้วทีนี้มันไม่ได้หยุดตรงกันเสาร์อาทิตย์มันเป็นเขาทำงานเนี่ยหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเราทำงานเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้หยุดมันมันไม่ได้ตรงกันซึ่งลูกสาวบอกว่าเขาแต่งงานกับเรามาเนี่ยเพื่อจะต้องมาอยู่กับเราเพื่อจะใช้ชีวิตอยู่กับเราไม่ใช่ว่า มันต้องมาให้เราไปทำงานไม่ได้สนใจเขาเนี่ยเราก็เลยออกแล้วก็มาทำงาน daycare ก็คือได้หยุดเสาร์อาทิตย์ นะคะ และ คือคือคือฝรั่งอะนะคะ เขาถ้าเขามีอายุมากแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะอยู่ สองคนผัวเมียนะคะลูกเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตของเขาเขาจะออกจากบ้านเขาจะออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบแปดเพื่อไปอยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนไปใช้ใช้ชีวิตครอบครัวของเขาเนี่ยนะคะพ่อแม่ก็จะอยู่สองคนตายาย แต่ถ้าบ้านไหนที่สามีอาจจะตายไปแล้วหรือเลิกกัน สามีหรือภรรยา ตายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าเลิกลากันเงี้ย ที่สังเกตในในที่ว่าได้เห็นเห็นมาจากเพื่อนฝูงเขาอะไรพวกนี้ เขาก็จะมี เขาจะมี คนใหม่นะคะ เขาไม่ได้ถือว่าเอ้ยยังไงแบบไหนเนาะคือเขาจะมีคนใหม่ ไม่ใช่ว่าเรื่องเซ็กเรื่องอะไรนะเขาอยากมีเพื่อนนะคะเพราะ ถ้าเกิด คู่ไหนที่ภรรยาหรือสามีเสียไปแล้วแล้วแล้วอยู่คนเดียวเงี้ย จะไม่จะไม่ค่อยเยอะจะมีอยู่แต่ไม่ค่อยเยอะส่วนมากเขาก็จะไปอยู่บ้านพักคนชราอย่างข้างบ้านเนี่ยนะคะบ้านทางซ้ายนี้ นะคะเขาอายุประมาณนั่นแหละก็ประมาณเท่าเท่ากับยุรีเนี่ยห้าสิบกว่าเหมือนกัน ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะ ภรรยาเขาป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปตอนนี้เขาก็มีแฟนใหม่มาอยู่ด้วยประมาณปีสองปีแล้วเห็นไหมคะเขาก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เขาอยู่เป็นเพื่อนกันไปไหนมาไหนอ่ะเขาก็จะไปปาร์ตี้ไปบ้านเพื่อนไปกินอะไรเงี้ยเขาก็จะไปเป็นคู่ถ้าคนคือคือเขาเขาต้องการที่จะหาคนมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะอย่างบ้านนี้ก็จะเป็นแม่ของบ้านนู้นเขาก็ไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วก็ขายบ้าน นะคะขายบ้านให้คนอื่นไปอะไรเงี้ยนะคะ นี่แหละชีวิตของอ่าผู้สูงอายุที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเนี่ยอยู่อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ปู่ย่าตายายลูกเต้าลูกหลานเต็มนะคะเออที่ต่างประเทศที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยนะคะมันก็จะประมาณว่า คือ ลูกเต้าเนี่ยอายุสิบแปดเขาไปใช้ชีวิตกันข้างนอกไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับแฟนนะคะพ่อแม่ก็อยู่ สองคนตายายเนี่ยนะคะ ก็อยู่กันไปถ้าคนไหนแยกทางกันแล้วหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วก็อยู่คนเดียวเนี่ย มันก็มันก็เหงาเนอะเขาไม่อยากไปอยู่บ้านพักคนชราเขาก็หา หาคนหาแฟนใหม่มาอยู่เป็นเพื่อนอย่างแฟนอย่างแม่ของ ลูกเขยอะนะคะ อันนั้นก็พ่อเขาก็เสียไป เขาก็มีแฟนใหม่อยู่ด้วยกันทีนี้เขาอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาเขาไม่ได้แต่งงานกันนะพี่ นะคะคือแต่งงาน ทะเบียนก็จะเป็นภรรยา แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้แต่งงานกัน นะคะเขาก็จะเรียก partner เพราะว่าลูกสาวลูกเลี้ยงอะค่ะลูกเลี้ยงอะเขาจะแนะนำ ว่านี่แม่เขานี่แม่ของสามีแม่ของแฟนอันนั้นคือ partner ของแฟนอะไรของแม่เขาอย่างเงี้ยเขาจะไม่พูดคำว่าสามีนะคะเออที่นี่เขาก็เขาก็เป็นอย่างนี้จริงๆอย่างบ้านนู้นบ้านนู้น แบบภรรยาเขาเสียใช่ไหมคะเขาก็มีคนใหม่เขาก็เรียกว่าแฟน girlfriend อย่างเงี้ย girlfriend ไม่ใช่ภรรยา girlfriend อย่างเรานี่แรกๆก็งงเอ๊ะมาใหม่ๆ เขายังไม่ได้แต่งงานกับเรา นะคะตอนนั้นมาแรกๆเลยอ่าสี่เดือนแรกเนาะยังไม่ได้แต่งงาน เขาบอกว่าเราเป็น girlfriend พอพอเดือนผ่านไปคริสต์มาสเขาเขาเขามีแหวนหมั้นให้เราเขาก็แนะนำว่าเราเป็น คู่หมั้น เสร็จแล้วพอเดือนกุมภานะคะสองเดือนผ่านไปเขาแต่งงานจดทะเบียนกันแล้วเขาก็เขาก็แนะนำแล้วเป็นภรรยาเนี่ย คือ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 เมืองไทยเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้แต่ที่นี่เขาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าเจอ อะไรบ้างสภาพอากาศ แล้วก็การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ นะคะแล้วก็ อาหารการกินนะคะแล้วแล้วของเนี่ยนะคะ ของเออคือเอาจริงๆอะพูดถึงแบรนด์เนมเนาะ คนเอเชีย คนเอเชียนะไม่ใช่แค่แค่คนไทยคนเอเชียชอบชอบใช้แบรนด์เนมราคาราคาแบรนด์เนมคือหลักเป็นหมื่นเป็นแสนนะเนาะ แต่ทีนี้ เราก็ชอบแหละแต่มันแพงเราเราเสียดายตังค์แล้วก็ ไม่ซื้อนะคะเออเราก็ซื้อ แบบคือยี่ห้อทั่วๆไปอ่ะอย่างเช่น Adidas Nike นะคะ เอ่อ เอ่อ Zara Mango ยี่ห้อเสื้อผ้านะคะ เอช แอนด์ เอ็ม กระเป๋า Michael Kors Coach เนี่ยอันอันนี้มันคือเป็นเป็นปกติ มันไม่ใช่แบรนด์เนมของที่นี่นะคะมันเป็นปกติที่เขาเขาใช้กันมันไม่มันราคามันเป็นแสนก็มีราคาคือนี่ก็มีใช้อยู่แต่ราคาไม่ได้ถึงเป็นหมื่นหรอกค่ะ เอ่อเป็นแสนเป็นแสนเป็นหมื่นไม่ถึงก็คืออยู่แบบประมาณห้าพันหกเจ็ด หกเจ็ดพันอะไรเงี้ยแต่มีอยู่ใบล่าสุดที่ซื้อมาเนี่ยที่ที่สามีซื้อให้ตอนวันเกิดนะคะ อันนั้นอันนั้นใบละ ใบละหมื่นสองนะคะอันนั้นก็ซื้อให้วันเกิดถ้าเราซื้อเองอ่ะเราก็ไม่ซื้อเพราะมันแพง แต่เขาซื้อให้เนี่ยนะคะเอ่อช่วงวันเกิดเราก็เลยบอกเออก็ ก็โอเคก็ซื้อให้อะเนาะเอออะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรเออเรามีใช้เราก็ดีใจอะไรเงี้ยนะคะอ่า แล้วก็อีกอย่าง อันนี้อ่านึกได้ทีละอย่างเนาะคุยกันไปเรื่อยๆอ่าอย่างเช่นผลไม้เงี้ยนี่เป็นคนที่ชอบกินผลเอ่อชอบกินผลไม้ ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์เนี่ยผลไม้เอ่อพวกฝรั่งอ่ะพวกผลไม้พวกบลูเบอร์รี่พวกลิลลี่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะถูกที่เนี่ยนะคะก็ชอบกิน แล้วก็โอ้มีความสุขมากในการได้กินผลไม้ที่อร่อยอร่อยแล้วรสชาติก็ดีหวานชอบแต่ถ้าซื้อที่เมืองไทยนะมันก็แพงซื้อที่นี่มันถูกเพราะว่ามันเป็นผลไม้พื้นพื้นเมืองของบ้านเขาแต่เราคิดถึงอาหารพวกผลไม้ของไทยเหมือนกันทุเรียนเงี้ย มังคุดอย่างเงี้ย อาหาร ผลไม้ในไทยเราคิดถึงเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้ มันอยู่ที่นี่เราก็ต้องกินอาหาร หรืออาหารอาหารแคนาเดียนเราก็กินสลับกันอาหารเขาจะทำอาหารแคนาเดียนวันหนึ่งเราทำอาหารไทยวันหนึ่งสลับกันนะเพราะเราตกลงกันแล้วอย่างผลไม้เราก็กินของของที่นี่ไปกลับเมืองไทยก็ค่อยไปกินที่เมืองไทยแต่เวลากลับเมืองไทยเนี่ยวีก็จะกลับได้ทีละสองอาทิตย์ไม่เกินสามอาทิตย์เพราะว่าเราลางานได้สองอาทิตย์แค่สามอาทิตย์แล้วสามีเขาก็กลับไปได้ไม่นาน เพราะว่าธุรกิจเขา ทิ้งไปไม่ได้นานไปได้แค่สองสามอาทิตย์ ถ้ามากกว่านี้ไม่ได้ไม่มีไม่มีใครดูแลธุรกิจนะคะ เพราะว่าเขาเป็น เจ้าของต้องดูแลทุกอย่างพอกลับมาก็ต้องไปจัดการอะไรต่างๆนานเนี่ยไม่ได้นะคะ เนี่ยแหละค่ะมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตของ ของเมียฝรั่งอย่างนุรีเนี่ยนะคะที่ได้ใช้ชีวิต กับสามีชาวแคนาเดียนหกปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้อากาศดีมานั่งคุยนั่งเมาให้ฟัง นะคะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามช่องเล็กของนุรีขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ